ลูกค้าเห็นเป็นเป็นเป็นชุดสเตอริโอนะ ตัวหนึ่งก็ไปขับกลาง ตัวหนึ่งก็ไปขับเบส ต่อใช้กับ pre ต่อใช้กับ mix เนี่ย วิธีการต่อต่อไงเดี๋ยวจะต้องต่อให้ลูกค้าดู มันจะเป็น power power สองตัวนะ pre ตัวหนึ่ง power ตัวล่างเนี่ยเฮียต้อยจะเอาไปขับเบส ขับเบสขับ sub เบสสิบห้า สองใบนะ แต่จริงๆมันทำมันมันทำได้สี่ใบนะ แต่นี้เฮียต้อยต่อแค่สองใบ power ตัวล่างพันวัตต์พันวัตต์ก็รุ่นหนึ่งหกห้า ตัวบนนี่จะมาขับเสียงกลาง สิบสอง นิ้ว มันขับได้สี่ใบอะนะสิบเสียงกลาง สิบสอง นิ้ว แต่เฮียต้อยมาทำแค่สองใบเป็นเป็นสองคูณสองตัวบนนี่ก็ แปดร้อย วัตต์นะรุ่น ห้าสี่ห้า สายสัญญาณนี่ก็จะมี สี่ เส้นนะ เป็น jack phone ข้างหลังเพราะว่าลูกค้าต้องเอามาเป็นสเตอริโอนะสวิตช์เล็กๆเนี่ยเอามาเอามาไว้ตรงกลางให้มันเป็นเขาเขียนว่าสเตอริโอนะสองสองตัวเลย ตัวบนนี่ก็เอาไว้ที่ เอส ที เอส ที ก็คือสเตอริโอต่อมาก็ลูกค้าก็เสียบสายสัญญาณ สัญญาณเป็น jack phone สองข้าง L L ก็คือด้านซ้ายด้านขวานะ ด้านซ้ายลำโพงด้านซ้ายลำโพงด้านขวา ตอนนี้เราได้เราได้สายสัญญาณแล้ว ตัวบนก็เหมือนกัน ตัวบนก็สายสัญญาณ แอล อาร์ นะเป็นเสียงกลาง ตัวบนจะเป็นเสียงกลาง เอาเอา sub เบส สายสัญญาณเนี่ยสองเส้นเบสนะ เอามาเข้าที่ sub คู่เนี่ยเสียบเข้าไปแน่นๆดังกึกเลย เราก็จะได้เบสละ อันนี้เป็นเบสอย่างเดียวนะ เป็น sub เบสอย่างเดียว ตอนนี้กลางเรายังไม่มี เราก็เอากลาง เข้า pre เข้า pre เข้า pre นี่เลยนะ เข้า pre เข้า pre รูนี้ อาร์ แอล เลย เราเข้าคู่ไปเลย ซ้ายขวานะลำโพงด้านซ้ายลำโพงด้านขวานะ เราก็ได้สายสัญญาณแล้วนะ สายสัญญาณ pre ก็เล่นได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้ เชื่อมต่อเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้ เล่นที่ pre ถ้าจะให้เสียงดีขึ้น แล้วก็อันนี้ไปเข้าเข้าที่ mix เข้าที่ mix ซี ดี mix นะ mix ก็จะมี แอล อาร์ เหมือนกัน L แล้วก็เข้าให้ตรงกับ L ข้างนะ L กึกอ่าอันนี้เราพูดถึงว่าเรามี mix ด้วย มี mix เอา mix มาเข้า pre pre ไปเข้า power pre เข้า power แล้วทำไงอ่ะ เสียงไม่มี แล้วก็มาต่อสายสัญญาณของเสียงเข้าเข้าตู้ ตอนนี้มันจะเป็นสาย speakon สี่เส้นยาวเท่ากันเลยอันนี้ยาวสองเมตร เป็นหัว speakon นะ เดี๋ยวเฮียต้อยจะเข้าต่อต่อเข้าเบสก่อนนะ power ข้างหลังจะเป็นรู speakon เสียบเข้าไปเลยด้านซ้ายด้านขวา แต่ลูกค้าต้องดูริมนะริมใหญ่ริมเล็ก เอาริมใหญ่ไว้ตรงตรงร่องเหล็กเนี่ยร่องร่องบนเนี่ยลูกค้าอย่าไปฝืนนะ ต้องอย่างนี้เลยนะ เสียบให้แล้วหมุนให้ดังแก๊กนะกิ๊บนี่ก็จะล็อก เวลาออกก็ดึงถอยหลังหมุนออกมานะกิ๊บก็จะล็อกลำโพงด้านซ้ายลำโพงด้านขวานี่ก็จะได้เป็นเบสละ ตอนนี้เราตัวบนเรามาทำกลางทำเสียงกลาง ตัวบนก็ไปเข้าเสียงกลางนะอ่าได้แล้วเราได้สายลำโพงมาเบส sub sub ตัวพันวัตต์ เอามาทำเป็นเป็นตู้ sub ตู้ sub ตู้เบสสิบห้านิ้วอ่าแล้วก็เข้า รูไหนก็ได้นะลูกค้าเลือกได้เลยตามสบายเลยรูไหนก็ได้รูบนรูล่างก็ได้นะแล้วแต่เราถนัดตัวใครตัวมันเลยเส้นใครเส้นมันนะเราก็ได้ sub แล้วเรายังไม่มีกลาง เสียงกลางสองเส้นเหมือนกันก็ใบใครใบมันเลยลูกค้ารูไหนก็ได้รูนี้ก็ได้รูนี้ก็ได้ฮะ อันนี้ก็จะเป็นระบบสเตอริโอแล้วบางทีลูกค้าไปต่อเองลูกค้าอย่าลืมบิด ตัวตัวนี้ก็เป็นเบสนะเป็น sub bass นะตัวนี้เป็นเบสอันนี้ก็ความถี่ซ้ายขวา ลำโพงด้านซ้ายลำโพงด้านขวานะลูกค้าก็เอาไว้ประมาณเนี้ยลูกค้าก็เอาไว้ประมาณที่เฮียต้อยทำเนี่ยอันนี้ลำโพงความถี่ลำโพงด้านซ้ายความถี่ลำโพงด้านขวา ตัวนี้ก็ลูกค้าเอาเบสเบสลูกค้าก็เอาไว้ที่ประมาณสักบ่ายโมงก็ได้แล้วเดี๋ยวเรามาเรามาปรับที่ที่ pre กับ mix เอาอันนี้ก็ตายตัวเนี่ยประมาณนี้นะที่เฮียต้อยให้ต้อยเปิดจาก mix นะลูกค้าสังเกตนะระบบสเตอริโอเนี่ย มันจะแยกเสียงกลางเสียงเบสเฮียต้อยจะเปิดจะเบสจะปิดจะปิดกลางนะเบสนะ อันนี้ปิดอันนี้ปิดเสียงกลาง เดี๋ยวเฮียต้อยปิด power ก่อนนะ power bass นะเปิดเดี๋ยวเปิดเสียงกลาง อันนี้เปิดกลาง เมื่อเมื่อกี้เฮียต้อยเปิดจาก mix นะเอา mix มาผ่าน pre เดี๋ยวเฮียต้อยจะมาเปิดไม่ใช้ mix เปิดกับ pre นะเฮียต้อยก็จะกดกดปุ่มนี้อ่าเดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อที่ pre แล้ว นี่นะเฮียต้อยเชื่อมต่อที่ pre เฮียต้อยมาเชื่อมต่อบลูทูธบลูทูธเข้าที่ pre แล้วนะ บลูทูธก็กดที่โหมด อันนี้ก็คือ ทั้งทั้งระบบเลยออกทั้งเบสออกทั้งกลางเลยสามตัวที่เป็นเบสนะเบสกีตาร์เบสเสียงกลองเบสกลางนะอันนี้เป็นเสียงกลางของตู้แหลมของตู้อันนี้เป็นลุ่มเร่งเสียง อันนี้เฮียต้อยจะปิดกลางปิดเสียงกลาง ปิดที่ power เลยออกเบสอย่างเดียว นี่ตอนนี้ปิดกลางปิดเบส อ่าเปิดกลาง นี่เปิดจากปรี mix มาผ่าน pre นะเสียงก็จะดีขึ้นเลยเสียงจะสะอาดกว่า pre นะถ้ามีมงมีไมค์ด้วยนะเพราะว่า mix ตัวเนี้ยมันจะมีเอฟเฟกได้เก้าสิบเก้าเสียง เอฟเฟกนี้นะจะเป็นเก้าสิบเก้าเสียงลูกค้าหมุนหาได้เลยฮะชอบเสียงไหนแล้วลูกค้าอย่าลืมกดล็อกนะ มันจะได้เก้าสิบเก้าเสียงนะเก้าสิบเก้าโปรแกรมอ่ะ mix ตัวนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด ยู เอส บี ได้นะต่อบลูทูธก็จะเป็น Audio บี ที Audio บี ที ถ้าลูกลูกค้าไปต่อเข้า pre ลูกค้าอย่าลืมกด กดสวิตช์กดปุ่มแดงๆตัวนี้นะเพื่อที่จะให้สัญญาณจาก mix ไปเข้า pre ลูกค้าต้องเร่ง gain นี่เลย gain ลูกค้าไว้ที่ศูนย์เลยศูนย์ตัวนี้เลยนะลูกค้าไม่ต้องไปกดสุดหรอกสุดมันจะแรงเกินไปฮะเอาไว้ที่ศูนย์เลยฮะขีดนะขีดตรงกลางสไลด์เนี่ยดำๆเนี่ยเอาไว้ที่ศูนย์เลยนะ อันนี้ก็คือซ้ายขวาลำโพงด้านซ้าย ลำโพงด้านขวามันจะเป็นระบบสเตอริโอ สไลด์ตัวนี้จะเป็นสไลด์พวกเอฟเฟกถ้าลูกค้าเล่นเอฟเฟกแล้วเนี่ยลูกค้าชอบเสียงสไลด์เอฟเฟกมากน้อยลูกค้าก็เร่งเร่งปรับดูฮะเป็นเป็นสไลด์ของของเอฟเฟกแล้วลูกค้าชอบมากลูกค้าก็เร่งเพิ่ม เปิดเพลงอันนี้ก็จะเป็น volume ของเพลง volume ของเสียงแต่ gain นี้ลูกค้าต้องเอาไว้อยู่กับที่นะถ้าลูกค้าใช้ไมค์ใช้เสียง gain ตัวนี้ต้องเปิดอยู่ตลอดเวลาไม่นั้นเสียงไม่ดังถ้าลูกค้าใช้เปิดเพลงฟังลูกค้าก็ต้องเร่งสไลด์อย่าลืมเร่งสไลด์ตัวนี้นะอันนี้ก็คือเป็นงานของเอ่อพวกมอนิเตอร์มอนิเตอร์ที่หน้าเวทีเขาใช้กันแล้วไม่ได้ใช้แล้วก็ปิดตัวนี้จะเป็นเบสเบสนะเอาไว้ตรงเที่ยงลูกค้าแต่งตกแต่งได้ ตัวนี้จะเป็นเสียงกลางอันแหลมลูกค้าก็ตกแต่งได้แต่จะต้องแนะนำไว้ตรงเที่ยงตรงกลางนี่ก่อนอันนี้จะเป็น gain gain ของเสียงเข้านะก็ลูกค้าก็เอาไว้ที่ตรงเที่ยงเนี่ยแล้วลูกค้าก็แต่งถ้าชอบกลางมากลูกค้าก็เพิ่มกลางชอบแหลมมากลูกค้าก็เพิ่มแหลมชอบเบสมากลูกค้าก็เพิ่มเบสนะตกแต่งได้สี่ช่องเอาไว้สำหรับไมค์นะถ้าลูกค้าเล่นไมค์ตัวที่หนึ่งลูกค้าก็ใช้ตัวที่หนึ่งเลยนะทุกทุกลายเหมือนกันหมดลูกค้าจำไว้เลยนะทุกช่องเนี่ยเหมือนกันหมดเลยถ้าลูกค้าใช้ช่องช่องที่หนึ่งลูกค้าก็เสียบตัวนี้ได้ ใช้ได้สอง สอง สองแบบเลยนะแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกใช้แต่อันนี้จะเป็น gain gain ถ้าเกิดลูกค้าใช้ไมค์เนี่ย gain เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะลดลงมาลดลงประมาณเนี้ยประมาณสิบเอ็ดโมงเพราะว่าถ้าเอาไว้เที่ยง gain จะสูงไป แหลมตัวนี้จะเป็นแหลมตัวนี้เป็นกลาง อันนี้เป็นเบสเบสเนี่ยถ้าลูกค้าใช้ไมค์ลูกค้าไม่ต้องไปเร่งมากเร่งนิดเดียวก็พอลูกค้ามาแต่งที่กลางกับแหลมแหลมถ้าเกิดแหลมมากแล้วมันก็จะวีดลูกค้าก็ลดแหลมลงหน่อยนะมันก็จะหายเวลาพูดจะให้เสียงดังแรงๆแค่ไหนลูกค้าก็เร่งที่สไลด์ตัวนี้ มีมิก็มีแค่นี้ฮะแล้วก็แล้วก็มีอีกสองรูนะลูกค้าถ้าลูกค้ามีสาย สายของของโทรศัพท์สายของโทรศัพท์นะที่ว่าไปเชื่อมเข้าโทรศัพท์ได้เชื่อมเข้าทีวีเชื่อมเข้าโน้ตบุ๊กก็จะใช้สายสองตัวเนี่ยที่ทางทางบริษัทมีขายสองหัวจะเป็นอย่างนี้เสียบเข้าไปเลย นะและอีกหัวหนึ่งอ่ะอีกหัวหนึ่งอ่ะจะเป็นสายหัว สามจุดห้า เอาไว้ใส่ใส่ทีวี ร้องเพลงที่ทีวีร้องเพลงโน้ตบุ๊ก ร้องเพลงคาราโอเกะที่โทรศัพท์ก็ใส่สองตัวนี้ได้นะ ลูกค้าชุดสเตอริโอก็จะมีนะตู้ sub bass สองใบ ก็เป็นดอกก็เป็นห้าร้อยวัตต์โครงปั๊มแม่เหล็กหนึ่งร้อยหกสิบดอกแบรนด์นากาชินะโครงปั๊มดอกห้าร้อยวัตต์สองใบจะเป็นตู้เป็นตู้ใช้ไม้ยี่สิบมิลของนากาชิตะแกรงเหล็กนะไม้ยี่สิบมิล ก็ตู้ตัวนี้โดนฝนไม่ได้นะก็เป็นตู้เป็นไม้เนื้อแข็ง เสียงกลางสิบสองนิ้วเนี่ยดอกสามร้อยวัตต์เป็นแม่เหล็กหนึ่งร้อยยี่สิบดอกแบรนด์นากาชินะดอกสามโครงปั๊มแม่เหล็กหนึ่งร้อยยี่สิบดอกแบรนด์นากาชิสามร้อยวัตต์แหลมจรวดก็เหมือนกันนะสามร้อยวัตต์เหมือนกันแหลมจรวดนี่ก็จะเป็นแม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบตะแกรงเป็นตะแกรงเหล็กตู้ก็ยังเป็นตู้ทรงคางหมู เป็นทรงคางหมูฮะเป็นทรงคางหมูอย่างเงี้ย นะ สองเมตรนะสายพร้อมหัวสองเมตร หัว Speakon แล้วก็จะมี power power สองตัว pre ตัวหนึ่งนะ pre ตัวหนึ่ง pre ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด ยู เอส บี ได้เล่นไมค์ได้สองตัวของแบรนด์นากาชินะ pre นะ pre ก็เชื่อมจะมี pre หนึ่งตัวแล้วก็ power ตัว ตัวบนเป็นรุ่นห้าสี่ห้า เอ็น เค ห้าสี่ห้า แปดร้อยวัตต์ เอ็น เค ห้าสี่ห้า แปดร้อยวัตต์นะเพื่อที่จะมาขับเสียงกลางสิบสองนิ้วได้สี่ใบแต่ตอนนี้ก็เป็นสองใบเป็นระบบสเตอริโอนะแปดร้อยวัตต์นะแปดร้อยวัตต์เป็นรุ่น เอ็น เค หนึ่งหกห้า พันวัตต์นะพันวัตต์ตัวนี้ก็ขับเบสขับ sub สิบห้านิ้วได้สี่ใบเหมือนกันแต่ตอนนี้เรามาทำเป็นสองใบก็เป็นระบบสเตอริโอแล้วพร้อมสายพร้อมลูกค้าไปเปิดได้เลยนะทุกอย่างที่อยู่ในอยู่ในที่ลูกค้าเห็นนี่แหละ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ นะลูกค้าจะได้ power สองตัว pre หนึ่งตัวตู้กลางสองใบพร้อมเสาพร้อมสาย ตู้ sub นะฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ ถ้าลูกค้ามารับเองที่โรงงานโรงงานก็จะลดให้สี่ร้อย mix นี่ก็ตัวนี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเป็น mix หกช่อง mix หกช่องนะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท mix นี่ก็จะแถมสายไปด้วยเลยจะแถมสายสัญญาณเพื่อที่ว่า ลูกค้าไปไปเสียบได้เลยก็ลูกค้าซื้อต่างหากก็ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับประกัน หนึ่งปี mix pre power ทุกอย่างโรงงานบริษัทเนี่ยบริษัทเจ๊ต้อยจะเจ๊ต้อยจะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีพวกเครื่องพวก power พวก pre พวก mix ทุกอย่างพวกมงไม้รับประกันหมดเลยยกเว้นอยู่อย่างเดียวนะเรื่องดอก ดอกโรงงานไม่รับประกันนะลูกค้าโรงงานจะไม่รับประกันอย่างเดียวนะเรื่องดอกแต่ทุกอย่างจะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีหมดเลยนะ